เจริญพร พระสงฆ์ในเมืองไทยเนี่ยมีกี่สายกันโยม แล้วสายไหนมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง เราจะแยกได้ไงว่าพระรูปไหนเนี่ย เป็นสายไหน เดี๋ยววันนี้จะแบ่งปันให้ ญาติโยมได้ ทราบเนาะอาตมาแบ่งพระเป็นสายๆคร่าวๆไว้ แปดสายด้วยกัน แล้ว สายไหนหรือพระแบบไหนล่ะที่ มีปัญหามีข่าวคราว ที่แย่ๆเกิดขึ้น อะไรคือสาเหตุถ้าใครสงสัยประเด็นนี้สามารถเลื่อนไปดูตอนท้ายได้เลยนะ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยจะ อธิบายโดยการจำแนกเป็นสายๆว่า พระแต่ละสายมีจุดเด่น จุดด้อยหรือความแตกต่างกันอย่างไร ซึ่ง จำแนกเป็นแปดสายอย่างที่กล่าวข้างต้น ทั้งนี้เพื่ออะไรล่ะ เพื่อที่เราจะเข้าไปหาพระนั้นได้อย่างถูกต้อง ถูกรูปถูกวัด เพื่อจะไปสนับสนุนท่าน หรือเพื่อร้องขอการอนุเคราะห์การสงเคราะห์จากท่านอย่างเหมาะสม พระ ทั้งแปดสายนั้น ก็ได้แก่ สายนี้เลยคุณโยม สายเกจิ มนต์ขลัง อาคมขลังทำพิธีต่างๆซึ่งยกตัวอย่างก็เห็นภาพชัดเนาะ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินใช่ไหมกาฬสินธุ์ ซึ่งท่านเป็นที่รู้จักและก็โด่งดังในช่วงนี้ด้วย หรืออาจจะเป็น หลวงปู่จือนะฮะพันธมุตโต เจ้าวาดวัดเขา ตาเงาะอุดม พรนะจังหวัดชัยภูมิอันนี้เป็นพระที่เป็นสายนี้เหมือนกันนะ อ่า หลายคนก็รู้จักและเคารพนับถือท่านเป็นอย่างดีเนาะพระสายนี้ก็จะมีวัตถุมงคลแจก หรือมีให้ได้บูชา หรือบางรูปบางท่านอาจจะมีเลขเด็ดหรือไม่กระทำพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งแน่นอนอาจจะมีการใช้เงินทองจตุปัจจัยบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น บางรูปอาจจะทำเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์หน่วยงานราชการหรือผู้คนก็เป็นไปได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่ เราสามารถสังเกตได้แต่รูปอาจจะแตกต่างกันไป หรือจะพูดว่าเป็นพระสายมูก็ได้นะ สายที่สองเรียกว่าสายกรรมฐาน คือ สายที่เน้นการฝึกจิต ฝึกสมาธิ ท่านมักจะชวนคนฝึกปฏิบัติ หรือมีคำสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม อย่างพระอาจารย์ไพศาลวิสาโร วัดป่าอิติสุขโตเนาะ จังหวัดชัยภูมิเหมือนกัน ท่านก็จะสอนผู้คนให้ได้เข้าถึงความจริง เข้าถึงธรรมะ ผ่านการประพฤติปฏิบัติธรรม นอกจากนั้นแล้วก็จะมีท่านพระอาจารย์ชยสาโลเนาะ ที่หลายท่านอาจจะเคารพนับถือหรือรู้จักอย่างดี เป็นครูบาอาจารย์สาย หลวงปู่ชานะ ที่ปฏิบัติธรรมและเผยแพร่ธรรมะ เน้นให้ผู้คนได้เข้าถึงธรรมะที่เป็นแก่นเลย เป็นเรื่องการปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องการใช้ธรรมะในชีวิตประจำวัน ท่านก็เป็นพระที่มี ชื่อเสียงมีคนเคารพมากมาย หลายท่านน่าจะรู้จักดีเนาะ หรือ หลวงพ่อ สุรศักดิ์เนาะ พระภาวนาเขมคุณ วัดมเหยง จังหวัดอยุธยา ก็ เป็นเปิดสำนักเป็นที่ปฏิบัติธรรมทั้งปีเลยนะ เราสามารถเข้าไปปฏิบัติวันไหนก็ได้ อีกรูปหนึ่งที่หลายท่านน่าจะรู้จักเช่นเดียวกัน เป็นสายหลวงปู่มั่นนะ พระราชภาวนาวชิรากร หรือหรือหลวงปู่อินทวายนะ วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี เป็นครูบาอาจารย์ที่เน้นให้ผู้คนศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมกัน มีการเชื้อเชิญให้ผู้คนปฏิบัติธรรมกัน นี่เป็นสายที่ น่าสนใจ สองสายที่ว่ามาสายเกจิ สายกรรมฐาน บางทีก็คาบเกี่ยวกัน คือบางรูปเป็นทั้ง พระปฏิบัติด้วย เป็นพระที่ทำวัตถุมงคลด้วย อ่า ส่วนบางรูปก็เป็นสายกรรมฐานอย่างเดียวก็มีนะ หรือเป็นสายเกจิอย่างเดียวก็มี นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ ทีนี้ อีกสายหนึ่งที่น่าสนใจคือสายวิชาการ สอนหนังสือ เขียนหนังสือ อาจจะสอนพระสอนเณร หรือสอนฆราวาสญาติโยม เช่น ท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิโรดม แห่งวัดโมลีนะ เจ้าคณะภาคสิบ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ น่าศรัทธาเลื่อมใส เพราะอะไร เพราะท่าน ทำการ จัดตั้ง สำนักเรียนบาลีนะ ทำให้มีพระเณรได้ศึกษาเล่าเรียน เรียนจบประโยคเก้า ทุกๆปีเลย เป็นเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ท่านทำอย่างจริงจังอย่างทุ่มเท มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเนาะ เป็นที่เคารพนับถือของผู้คน อันนี้เป็นสายวิชาการหรือสายสอนหนังสือ นอกจากนั้นแล้วก็ท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต ประยูรธรรมจิตโต แห่งวัดประยุรวงศาวาส ซึ่งท่านก็เป็น กรรมการมหาเถรสมาคมด้วยนะ ท่านเป็น ผู้ที่มีความรู้ความสามารถหลายๆด้านด้วยจะบอกว่าท่านเป็นสายอื่นด้วยก็ได้นะ แต่เอาละจุดเน้นของท่านนะตอนนี้คือเป็นสายวิชาการ เขียนหนังสือ อาจจะบรรยายธรรมด้วย อบรมด้วยนะ หลักๆก็อยากจะนำเสนอท่านในมุมนี้เนาะ วันก่อนท่านก็ไป ให้ความรู้เนาะ ให้แนวทาง กับการ อบรม พระ อินฟลูเอนเซอร์นะ ก็คือพระที่จะเผยแพร่ธรรมะผ่านสื่อออนไลน์ นะว่าแนวทางจะเป็นแบบไหน เราควรวางตัวแบบไหน เราควรประพฤติแบบไหน อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ได้จากพระเดชพระคุณท่านในวันก่อน นอกจากนั้นแล้วคนที่ ชาวพุทธทุกคนที่สนใจธรรมะจะรู้จักดีก็คือพระเดชพระคุณ สมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตแห่งวัดญาณเวศกวัน จังหวัดนครปฐม ซึ่งท่านก็เผยแพร่ธรรมะมาโดยตลอดเลย ตลอดชีวิตของท่าน ที่ เป็นพระสงฆ์เจ้ามา ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพนับถือนะ หลายท่านสามารถจะติดตามสื่อที่เป็นทั้งสิ่งพิมพ์นะหนังสือจากเว็บไซต์ของทางวัดเอง หรือคลิปเสียงของท่านก็ได้ หรือจะทาง YouTube หรือช่องทางไหนก็มีหาได้ไม่ยาก นะ ท่านเจ้าพระคุณเนี่ยท่านจะไม่หวงสื่อในมือของท่านนะ สามารถจะนำไปผลิตซ้ำได้ แต่ถ้าจะพิมพ์จัดจำหน่ายก็ต้องขออนุญาตท่านก่อนนะ อย่างเป็นทางการ นะก็คือยังไงก็ต้อง ควรขออนุญาตเป็นการเคารพเจ้าของลิขสิทธิ์นะ นอกจากนั้นก็มีสายอีกสายหนึ่งที่น่าสนใจคือสายพระนักเทศน์ อ่า นักเทศน์นักบรรยายเนี่ย ซึ่งก็มีท่านเจ้าคุณ พระอาจารย์ พระเทพ ปฏิภาณกวี อันนี้เป็นครูบาอาจารย์ที่อาตมาเคารพถืออีกรูปหนึ่งเนาะ ชื่อพระอาจารย์บุญมา อาคมะปุญโญ แห่งวัด ประยุรวงศาวาส ท่านก็เป็นพระนักเทศน์ที่เก่งกาจมาก นะ อย่างกรณีสายวิชาการเมื่อกี้เนี่ย เราจะสังเกตได้ท่านจะมีการ แจกหนังสือธรรมะเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆเนาะ แต่ถ้าเป็นสายเนี้ยก็จะมีสำบับสำนวน มีลีลาพลิ้วไหวในการบรรยาย มีกาบกลอนมี อะไรล่ะ ถ้อยคำคมอ่ะ ให้เราได้ติดตามให้เราได้ขบคิดให้เราได้ฟัง คำบางคำก็ติดหู อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพระ สาย เทศสายบรรยายนะ นี่เป็นสายที่ สี่แล้วโยม นอกจากนั้นก็เป็น ท่านเจ้าคุณพระเพทปฏิภาณกวี ซึ่งหลายคนรู้จักในนามท่านเจ้าคุณพิพิธเนาะ นามจริงท่านคือ ท่านอาจารย์ เจ้าคุณสุนทรนะ วัดสุทัศน์ ตอนนี้ท่านเป็น นอกจากเป็นผู้ช่วยแล้วเนี่ยท่านก็ยังเป็นเจ้าคณะเขตดุสิตด้วยนะครับท่านก็เผยแพร่ธรรมะมานานแล้วล่ะนะแล้วก็ยังคงทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ หลายท่านที่เข้าไปในวัดก็จะฟัง เรียกว่าอะไรซาบซึ้งในธรรมะของท่าน แค่ได้ยินเสียงก็ รู้แล้วว่าเป็นใครนะลีลาไม่เหมือนใครน้ำเสียงไม่เหมือนใครเนื้อหาก็แตกต่างเพราะนั้นเนี่ย หลายท่านเนี่ย รู้จักธรรมะก็เพราะการเผยแพร่ของท่าน การต่อมาก็สายอบรมนะที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี ต้องเรียกว่าเครือข่ายเพราะไม่ใช่พระรูปเดียวเนาะ ก็มีหลายๆรูปร่วมงานกันนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในเครือข่ายเหมือนกัน ท่านพระอาจารย์มหาดิศักดิ์อภิปัญโยเนาะ สามารถจะติดตามในเพจได้นะอันนี้กับการอบรมของ เอ่อเครือข่ายนี้เหมือนกันจัดอบรมธรรมะเยาวชน หรือแม้กระทั่ง สาธุชนทั่วๆไป แนวนี้จะเก่งนะก็คืออบรมจริยธรรมอบรมคุณธรรมต่างๆ แล้วงานนี่คิวไม่ว่างเลย มีตลอด เรียกว่าต้องอาศัยทีมไม่งั้นคนเดียวไปไม่ไหวเนี่ย เครือข่ายอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจคือ กลุ่มเพื่อชีวิตที่ดีงามก็เป็นคณะสงฆ์ที่ทำการเผยแพร่ สายอบรมสาย จัดค่ายอ่ะ บางทีก็เป็นค่ายพุทธบุตรบางทีก็เป็นค่ายจริยธรรมหรืออื่นๆก็มีค่ายโค้ชด้วยเนาะมีหลายค่ายที่น่าสนใจโดยอาศัยกลุ่มเนี่ยนะ ทำกันเป็นเครือข่ายไม่ใช่ทำคนเดียวนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างกิจกรรมเล็กๆนะเป็นภาพประกอบแล้วก็จะเห็นสิ่งดีๆเหล่านี้ เกิดขึ้นในสังคมหลายท่านที่ ไปนิมนต์ กลุ่มเหล่านี้หรือคณะเหล่านี้จะไม่ผิดหวังเพราะอะไรเพราะมีตัวตายตัวแทนคนที่ก่อตั้ง ก่อนหน้านี้อาจจะผันตัวเองไปทำงานอื่นแล้ว แต่ก็ยังมีผลิตผล หรือรุ่นน้องเป็นทายาททำงานต่อ ไม่จบ แต่ถ้าเป็นสายอื่นไม่แน่นะสายอื่นเนี่ยบางทีคนที่ทำงานอยู่เนี่ย ไม่ได้ส่งไม้ต่อให้ ก็อาจจะลำบาก หรือถ้าทำต่อ คุณภาพก็อาจจะ สู้องค์เดิมไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ประการต่อมาพระอีกสายหนึ่งคือ สายสังคมสงเคราะห์นะช่วยเหลือผู้คนประการต่างๆมีท่านเจ้าคุณพระราชธรรมนิเทศ ท่านอาจารย์พยอมนะสุกผิดนะ พยอม กรยาโนเนาะวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี ท่านก็ช่วยเหลือผู้คนมามากมาย เรียกว่าแทบไม่ต้องบรรยายเลยว่าท่านมีสรรพคุณอะไรบ้างนะเวลามีปัญหาคณะสงฆ์หรือมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในสังคมไทย ไม่ก็ไปถึงท่านเนี่ย ไปสัมภาษณ์ไปขอความเห็นขอทางออกจากท่าน อย่างน้อยก็ได้ยินเสียงท่านก็ยังดีเนาะ หรือ ท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิประชานาถ หรือพระอาจารย์อลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุ พระอาจารย์ก็เป็นพระที่อาตมาเคารพถืออย่างยิ่ง พอๆกับท่านอาจารย์พยอมเนาะคือท่านเป็น พระที่ช่วยเหลือผู้ป่วย โรคเอดส์เนี่ย เรียกว่าเปิดวัดรับคนป่วยไว้เลย ดูแลอุปถัมภ์มายาวนาน ก็เป็นพระที่มีความเมตตาสูงมาก เวลาท่านเทศจะเยือกเย็น จะสงบ ฟังแล้วเพลินฟังแล้วมีความสุข ฟังแล้วสงบไปด้วยอ่ะ <laughs> ท่านน้ำใจกว้างขวางมากนะ เอื้อเฟื้อผู้คน ก็ทำมาโดยตลอด อันนี้เป็นเรื่องของพระที่เป็นสายนี้เนาะ ท่านก็มีกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมมากมาย นอกจากนั้นอีกสายหนึ่งซึ่งหลายท่านน่าจะคุ้นเคยดีเรียกว่าพระสายมวลชน หรือสายพิธีกรรม เรียกว่าอยู่ตามวัดทั่วๆไปนี่แหละนะซึ่งเป็นพระส่วนใหญ่นะ ก็คือนิมนต์ไปไหนก็ไปนิมนต์ไปทำอะไรก็ไป สวดมนต์ฉันเพล รับสังฆทาน สวดศพ อันนี้ก็เป็นความชำนาญของพระสายนี้เนาะ ที่เก่งกาจ แล้วแต่ว่า จะเก่งระดับไหนนะ เวลามีงานนิมนต์ก็พระสายนี้ก็จะเป็นทัพหน้าเลยในการไปทำพิธีกรรม อีกสายหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ ซึ่งกำลังเป็นที่โด่งดังกันช่วงนี้ก็คือ สายอินฟลูเอนเซอร์ ใครล่ะที่ญาติโยมรู้จักกันดีใน TikTok อ่า พระอาจารย์ศักดาสุนทโรเลยนะ ท่านเป็นพระที่ ผู้คนรู้จักกล่าวถึงนะ มากมายเลย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากพระอาจารย์ ศักดาสุนทโรก็ มีพระอาจารย์ที่ยังคงโด่งดังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ ท่านพระอาจารย์เมธีวชิโรวชิโรดมอ่าหรืออาจารย์ววชิรเมธีนี่เอง ก็ยังมีคนตามอ่านงานของท่าน ฟังธรรมะของท่าน ไปอบรมธรรมะในสำนักของท่าน อยู่เป็นประจำ มีการนิมนต์ท่านไปบรรยายธรรมในที่ต่างๆมากมาย กิจกรรมของท่าน ก็ยาวนานมา จริงๆแล้วเนี่ย พระแต่ละสายก็อาจจะไม่ได้ทำเฉพาะสายของตัวเองเนาะอาจจะทำหลายๆสายนะจริงๆตัวท่านเองอาจจะไม่ได้จำกัดตัวเองว่าจะต้องอยู่สายนั้นสายนี้เท่านั้นอย่างเช่นพระที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยอย่างอาจารย์วอเนี่ยท่านก็จัดปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ท่านก็เขียนหนังสือบรรยายธรรม มีไปสอนที่ต่างๆด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวัดเดียวกันอาจจะมี หลายสาย หรือในรูปเดียวกันอาจจะเป็นหลายสายอย่างเช่นท่านเจ้าคุณพระราชวชิรญาณรังสีหรืออาจารย์สมชาติธรรมโชโต วัด พระพุทธแสงธรรม ท่านก็เป็นพระที่จัดอบรมปฏิบัติธรรม สอนธรรมะที่วัด แล้ว เป็นพระสงฆ์ที่อนุเคราะห์สังสงเคราะห์ญาติโยม ไปเยี่ยมญาติโยมที่ยากจนที่ลำบากเอาของไปแจก เอาทุนไปแจก คือเรียกว่าไม่ได้ทำสายเดี่ยว เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่ วัดท่าน หรือตัวท่านเองทำ ก็มีญาติโยมไปปฏิบัติธรรมเป็นประจำเลยนะ อย่างต่อเนื่องด้วย ท่านก็บรรยายธรรมผ่านทางสื่อ ที่ท่านมีอยู่ ผู้คนก็เคารพนับถือมากมาย นะอีกรูปหนึ่งที่ได้มาเคารพนับถือเหมือนกัน นะก็คือพระอาจารย์เอกชัยศิริยาโน ท่านก็เป็นพระที่ไม่ได้ทำงานสายเดียวเนาะเป็นผู้ที่อบรมธรรมะเผยแพร่ธรรม เป็นผู้ที่ จัดอบรมปฏิบัติธรรมด้วย แถมไม่พอมีการสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้คนไม่ใช่เพียงให้ทุนเด็กเท่านั้นนะ ยังไปช่วยสร้าง ช่วยหางบประมาณ โรงพยาบาลโรงเรียนหรือหน่วยงานต่างๆที่ขอความอนุเคราะห์ท่าน ท่านก็ไปช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา ท่านก็ ลงทุน ลงแรง เวล่ำเวลาแรงกายแรงใจ ไปดูแล พาคณะลูกศิษย์ ไปช่วยไปจัดการ เรียกว่าไป ซับน้ำตาชาวบ้านอ่ะ ซึ่งแต่ละรูปแต่ละองค์ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นรูปที่ยังมีชีวิตอยู่นะ รูปที่ไม่มีชีวิตอยู่ก็อาจจะมีใช่ไหม อ่าอย่างพระอาจารย์เอกชัยอย่างเงี้ยท่านก็เป็นพระที่ยังทำงานอย่างต่อเนื่องเลยอันนี้เป็นการ อุปสมบทหมู่เนาะ ซึ่งท่านก็ทำมาน่าจะร่วมสิบปีแล้วล่ะนะในวันสำคัญต่างๆ ถ้าพูดว่า พระมีแปดสาย ก็ต้องถามโยมว่า เอ๊ะ แล้วโยมเป็นสายไหน โยมเป็นสายไหนเหรอ แต่ถ้าจะถามอาตมา อาตมาเองก็ เอ๊ะ ชักไม่แน่ใจ <laughs> ก็ในแง่ปฏิบัติธรรม อาตมาก็ชักชวนญาติโยมไปปฏิบัติธรรมเหมือนกัน เผยแพร่ธรรมะผ่านการเขียน ผ่านสิ่งต่างก็ทำ พร้อมๆกันนั้นก็สอนหนังสือเด็กๆด้วย สอนธรรมะ สอนวิชาพุทธศาสนาเนี่ยนะ ในโรงเรียนด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะนิยามตัวเองว่าเป็นพระสายสอน สายวิชาการเป็นหลักเนาะ ส่วนเรื่องการสงเคราะห์ชุมชนก็มีบ้างตามสมควร คำถามที่สำคัญก็คือว่าคุณโยมเป็นสายไหน เพราะถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นสายไหน ก็จะสามารถเข้าไปหาพระเหมาะสายอ่ะ บางท่านเข้ามาหาอาตมามาขอเลขเด็ดเนี่ย ก็ไม่ได้นะ ขอเลขเด็ดขอของดีอย่างเงี้ย ของดีอาตมาให้หนังสือธรรมะ ถ้าเลขเด็ดอาตมาให้เลขห้านะ เลขห้าคืออะไร ศีลห้าไงโยมมัน ไม่เอาท่าน อยากได้เลขที่แบบ ซื้อแล้วรวยนะ อาตมาบอกเลขห้านี่แหละ รักษาแล้วรวย คือมีศีลห้าเนี่ย รักษาแล้วทำให้ชีวิตมันดีขึ้น จิตใจมันดีขึ้น มีความสุข การงานก็ก้าวหน้า ชีวิตก็ก้าวหน้า มันไม่มีรูรั่ว ให้ต้องเสียเงิน ไม่ต้องมีเรื่องวุ่นวายเดือดร้อนที่เกิดจากพฤติกรรมแย่ๆของตัวเอง เอ๊ะ แล้วพระสายไหนล่ะ ที่สร้างปัญหา อาตมาขออนุญาตที่จะยกตัวอย่างเนาะ มันจริงๆมันอาจจะมีหลายสายนะ แปดสายนั่นนะ ใครมีสายอื่นอยู่ในใจก็คอมเมนต์มาได้ บอกอาตมาได้ เพิ่มเติม ส่วนพระที่เป็นข่าวเนี่ย อาจจะไม่อยู่ในสายทั้งแปดนี้ หรืออาจจะอยู่ในสายทั้งแปดนี้ก็ได้ ลองมองดูดีๆนะ เป็นพระประเภทไหนล่ะ ประเภทแรกเลย พระที่ไม่ได้ศึกษาจริงจัง แต่ทำทีว่าตัวเองรู้อะ เรียนมาไม่มาก ศึกษามาน้อย แต่ทำตัวเหมือนคนรู้ เป็น แต่ทำตัวมันเป็นผู้รู้ ตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์ บางทีก็บวชในวัดนั้นได้ปีสองปีเป็นเจ้าอาวาสเลยอย่างเงี้ย หรือบางคนตั้งตัวเป็นสายเกจิ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้มีภูมิธรรมภูมิรู้ ไม่ได้มีสมาธิจิต คือไม่ได้ฝึกจิตใจตัวเองให้ดี หรือบางคนเป็นพระนักเทศน์ โดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นสายวิชาการ หรือไม่ได้ศึกษามาเพียงพอ ก็จะเทศไปตามอัตโนมัติของตัวเอง คือเรียกว่าฝึกหรือศึกษามาไม่พอ ประเภทที่สอง เป็นพระที่ฝึกอบรมจิตใจตนเองมาน้อย หรือไม่เพียงพอ เลยถูกล่อลวงด้วยสิ่ง ลวงล่อต่างๆ เช่นอาจจะเป็นผลประโยชน์ เรื่องสตรีเรื่องสตางค์อย่างเงี้ยเป็นต้น ทำให้อยากดังอยากรวย อยากกินหรูอยู่สบาย บ่อยครั้งก็อาจจะลืม สมณสารูปก็คือ ลืมไปว่าตัวเองเป็นพระ แล้วก็ทำผิดพลาดต่างๆมากมาย อย่างที่เป็นข่าวกัน เห็นด้วยไหมโยม ประเภทที่สาม คือพระที่ไม่รู้เท่ารู้ทัน กระแสสังคมมันไปถึงไหนแล้วอะ สื่อไปถึงไหนแล้วอะ ปัญหาสังคมต่างๆมันเป็นยังไงอะคือไม่รู้เท่าทัน ก็เลยหวั่นไหวไปตามกระแส ชาวบ้านเขาทำอะไรก็พยายามทำตามนั้น เห็นเขาชอบอะไรก็ชอบไปตามเขาเห็นชาวบ้านเขาซื้อหวยก็ซื้อตามเขาเห็นชาวบ้านเขา เสพสุขสุรานารีก็เสพสุขตามเขา เห็นชาวบ้านเขาชอบทำอะไรพิเรนพิเรนออกสื่อก็ทำตามเขาอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วง เป็นพวกที่ เรียกว่าอ่อนต่อโลก แรงไปไหมโยมแรงไปไหม อ่ะเอาเป็นว่าท่านรู้ไม่เท่าทันแล้วกันนะ และพระกลุ่มนี้แหละ ที่จะถูกหลอก ถูกคนที่ไม่หวังดีเนี่ยเป็นพวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาหลอกได้ง่าย หรือบางทีก็เป็นคนมาทำบุญที่วัดนี่แหละเป็นผู้ไม่หวังดีเนาะ มาปลอม มาปนอยู่ในวัด ปลอมมาเป็นคนงานวัด ปลอมปนมาเป็นคนที่ศรัทธาในวัด ปลอมปนเป็นพระเณรในวัดซะเอง ก็ทำเรื่องแย่ๆตามมา ประเภทที่สี่เนี่ย คือ พระที่ศึกษา และปฏิบัติธรรมได้ระดับหนึ่งแล้วแล้วหลง ผิด หลงเข้าใจไปว่าตัวเอง รู้แจ่มแจ้งแล้ว อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ พวกนี้แหละ ที่สำคัญมาก เพราะอะไรเพราะสามพวกแรกเนี่ยเป็นความประพฤติของตัวเองใช่ไหม เสื่อมเสียเนี่ยก็ดูง่ายอ่าทำตัวไม่ดีใช่ไหมอ่าไล่ไปจับสึก หรือลงโทษตักเตือนได้ ส่วนประเภทที่สามก็ไปประเภทที่สี่เนี่ย บางทีดื้อแพ่ง มีคนเตือนแล้วบอกแล้วแนะแล้วเนี่ยก็ยังเถียงอีก หาว่าตัวเองรู้ หาว่าตัวเองเข้าใจหาว่าตัวเองศึกษามา พระเหล่านี้ที่จะทำให้ญาติโยมเนี่ย ศรัทธา แล้วก็ดึงไปทางที่ผิด เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเนาะ ที่จะไม่ไปผิดวัด หรือไม่ไปสื่อสาร ไป ติดต่อ กับ พระ ทั้งสี่กลุ่มนี้ คือพูดง่ายคือให้ระวังตัวเองให้ดี แต่ถ้าชอบ ก็เอาที่สบายใจโยม ห้ามกันไม่ได้ บางท่านชอบสายมูก็ไปสายมูบางบางท่านชอบสายปฏิบัติก็ไปปฏิบัติบางท่านชอบอ่านหนังสือหรือฟังธรรมะก็ไปสายวิชาการ หรือสายเทศสายอบรมก็แล้วแต่ หรือบางท่านชอบเสียสละเป็นจิตอาสาก็ไปช่วยสายสังคมสงเคราะห์ บางท่านชอบ ผิวผิวเผินๆเนาะก็ไปสายมวลชนสายพิธีกรรม หรือท่านไหนที่ต้องการความรู้ที่ด่วนๆหน่อย ย่อยง่ายๆหน่อยก็ไปสาย อินฟลูเอนเซอร์ อ่า ก็เลือกตามสมควร ตามความเหมาะสม ของทุกๆท่าน ขอเจริญพร